โอ้ยสมควรแล้ว ตาวลงลำเอ้ยนา มาวันนี้ฟังเด้อพวกพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานพากันฟังนิทานก่องข้าวน้อยฆ่าแม่เอาตั้งแต่บ้านโน้นสะเดาแม่บ่ไข่บ่เล่าตายมีลูกสายงามคู่ลูกผู้หนึ่งโลเล่นโบกมัวเมาผู้หนึ่งเอาทางงานเสียหัวปานแม่ก็เลยเริ่มอ่านอยากเอาลูกบุญมาอยากให้บาศึกษาของทำสิคำคองลูกมันว่าจะขอตอบแทนคุณส่วนว่าหมอบุญมาศึกษาไปเขานาคแม่นั้นอยากให้ลูกเป็นคนดีใกล้ถึงวันโฮมสามาดังกาบบุญมาลักออกนาคจักไปอยู่ทางใดแม่บอกใครเลยอ่อยผู้พี่สายแท้น้องแม่เลยก่อว่าน้องให้ทำนา เรื่องอีแม่ ไผกะแต่เว้าพื้นหัวลอใส่ภาษาย่านหลายเดย่านไปบุญมาเท่าทำหน้าเป็นเขาคำไผกะหัวเยาะเย้ยบุญมาเอ่ยว่าบ่คือถึงเดือนหกฝ่ามืดเต็มคือสีแม่นดอกย่ามฝนจังมาพูดหน้านู่นถือเจ้าของบาเลี้ยงพ่อได้ยินเสียงฝ่าโอ้โห ห้องหึมถึงยามหน้า หมอบุญมาขันอาสาวาที่ทำหน้าแท้แม่เลยเอาใจเท้าเอาตามบุญมาลูกแม่กับปลุกแต่เศร้า เอาอ่องจ้องเสไถแม่ก็ไขก้นหัวหัวกล้วยออกให้ลูกบาก็เลยเหลาห่างไถตั้งเราแต่เฮือนจนว่าไปถึงห้องเบื้องหน้าไถแหกจนว่ากล้วยอีตู่ตาปีนอ่อน ไถหน้าแห้งสวยมาแดดไก่แก่เท้าก็แลลำจ้องของเขาสิทรงง่าย มันให้หยังในย่ายเถ่าเมานอนอีหยังอยู่ถูแต่หน้าจนหวีดอ่อนล่าอีย่ายเถ่าสั่ง บ่มา ขั้นว่าตาเว้นเนอพ่อเพ่นมิดซีรีตายก็ตายบัดนี้มึงถอนอีห้าไข ท่านในนั้นตาเว้นหลดพ่อเทียงเห็นนี่แม่หับของเข่าอ่อนต่ออ่อนตอนตำทรงเฝ้าด่วนมาว่ามามาล่าสิมากินข้าวก่อนแม่นยากขอบม่อนสิลืมเข่าดอกมา ทางบุญตาผู้อ้ายมันโจกปากอาเจียนอีบ่เลี้ยนมาเอิญว่าบ่มีไปแล้วแนวมันเจ็บท้องบ่มีไปสิไปซองแม่ปัดไปลำจ้องจนแล้วจังได้มาแถมมาถึงบนว่ามารดาเอ้ยลืมเข้าอูกอง แม่จึงได้แลนเฝ้าไปบ้านจังได้มามามาลาสิมากินล่องเบิงถึงว่ามันกองน้อยสิล่องเจ้าดอกเล่ากินบากหันหลังให้กัดฟันเจียดให้แม่ มีแต่ดาแต่ปล่อยสันผ่าหากิน มือเลยบายเอาคอนมือเลยจับไม่แอกมาเล่าตีอีแม่เท่าฟังเสียงห้องว้าโอ้ยบ้านดามอยนอนตายจมกองเลือด เลยเราเปิดกองเขากินซ้ำเบิ่งกันหน้าบ้าเลยจกมาย่ำสองสามคำจำให้อิ่ม เลยเราแล่ลำเสียงหญิงเจ้าแม่เจ้าของโอ้นอกของเขาน้อยได้ขาแม่ของตนเป็นเพราะความโมโหเหตุในโทษโสหายพ่อมันด่าตายแล้วมากกะนี้คิดฮอดแม่ เห็นบุญตาพระพี่อายมาเห็นให้กองน้ำตากำนั้นมาเอาโสเขียนข้อศิลาแกแม่แม่เรื่องเพราะว่าเป็นน้ำกล่องเขาน้อยเอ้สัน ผ่านละผู้ฟัง เอ้ยนา